ครับสิงห์อุดรเดชเพชรสีทองครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อม2 อาทิตย์2 อาทิตย์เต็มครับ
ซ้อมอยู่ที่
มาเก็บตัวอยู่ที่ช.5 พยัคฆ์ครับ
พออยู่ที่กี่นานยัง
อาทิตย์เดียว
อาทิตย์เดียวแล้วที่แรกซ้อมอยู่ที่
เดชเพชรสีทอง
แล้วอยู่ที่เดชเพชรสีทองมีใครเป็นผู้เป้าสอนแล้วมั้ง
ก็มีรักทุกคนมีเด่นพยัคฆ์ครับ
ก็คือเพื่อนน้องๆในค่ายเชื่อเนาะแล้วก็ไปทำร่างกายที่ช.5
ครับ
พยัคฆ์
ครับ
ตอนนี้เราอายุ
25ครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
ไอ้60 61 62ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอออมสินนะ
ครับ
ไม่เคยต่อยกันมั้ง
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลยเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ศึกษาอยู่ครับ
เขามวยสไตล์
ก็เหมือนคล้ายๆกันครับมีเดินมีเตะครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ก็ไปเรื่อยๆตามสไตล์เรา
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นก็ไปทีเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราก็ต่อยไปที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นต่อยกับ
ยอดศิลา
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็เอาชนะคะแนนมา
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
128ครับ
ก็เวทวันนี้เลยเมื่อเช้ามาเป็นไงน้ำหนักนี้
ครับ ก็เกินจุดปอนด์จุดสองครับ
1.2 นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วร่างกายไฟนี้เป็นไง
ครับ ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาค่ายเหมือนเดิม
ใช่ครับ
ไฟนี้เราคุมมากี่กิโลครับ
3-4 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็ร้อยได้แล้ว
หลักร้อยบวกแล้วเนาะเราคนจังหวัด
ครับ โคราชครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้ ชาวโคราชเป็นกำลังใจให้นะครับเอาชัยชนะกลับบ้านครับ
วันนี้ขอโชคดีขอบคุณมากครับ น้ำตัวหน่อยครับ
ครับผมออมสินพอพัชรวาทครับ
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ก็2 อาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่าย โรงเรียนกีฬาพิษณุโลกครับ
อยู่ที่พิษณุโลกเลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นผู้บังคับซ้อมแล้วมั้งครับ
ครับ ก็มีใจสิงห์ครับ
และ
ก็มีพี่ในค่ายก็
พวกในค่ายช่วยกัน
ครับน้องๆครับ
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้อายุ24 ปีครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
165ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
มี62 63ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็บู๊เข่าครับ
วันนี้ออมสินต้องมาเจอกับสิงห์อุดร
สิงห์อุดรครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ครั้งแรกเลยแล้วเราได้ศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ครับ ก็ได้ศึกษามาบ้างครับ
เขามวยสไตล์อะไรที่เราดูมา
ก็มวยเข่าศอกครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเกมวางแผนไงดี
ครับ ก็ ว่าจะสู้เข่าครับครับบู๊เหมือนกัน
ครับมาแบบไหนไปแบบนั้นเลย
เข่า
ไล่ตามกันเลย
ไปตามครับ
ล่าสุดต่อยไว้ที่
ต่อยราชดำเนินนะครับ
นี่เนาะวันนั้นต่อยใครครับ
ก็2 แผ่นดินครับ
เป็นไงบ้าง
ก็ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนไปเวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
เป็น130ครับ
130นี้ต่อ128เนาะ
ครับ
เมื่อกี้ลองสอบหนักแล้วเป็นไงบ้าง
ก็ผ่านนะครับ
มาผ่านเลยดีลองชั่งจริงอย่างเดียว
รอช่างจริงครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไง
ก็โอเคครับ
เต็มร้อย
ร่างกายเต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
สมบูรณ์ครับ
วันนี้ก็พร้อมเอาชนะกับไพ่เหมือนเดิม
พร้อมเอาชัยชนะกลับครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ก็ 2-3 โลครับ3 โลกว่าครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
ก็60-70 ไฟต์ครับได้อยู่
คนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
เด็กเชียงใหม่เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ครับ ก็ฝากพี่น้องชาวเชียงใหม่ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้นะครับวันนี้ผมสู้เต็มที่แน่นอนครับ
วันนี้ขอโชคดีนะ
ครับ